สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอริค่ะ
เข็มค่ะ รับชม HatoBito Breaking News ข่าวในวงการไอดอลที่ทุกคนอาจจะทราบแล้ว ทุกวันศุกร์สักครู่เดียวค่ะ มากันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ คุณไอริ
ค่ะ
อืม
แมวของเราไอดอลที่น่ารักไม่แพ้เจ้าของ ข่าวแรกค่ะ ไม่ทราบว่าคุณเข็มมีสัตว์เลี้ยงไหมคะ
มีค่ะคุณไอริโหยมีแบบ ก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ เล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
มีแมวประมาณร้อยตัวค่ะ
โอ
แล้วก็มีห้มาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งตัวถ้วนค่ะคุณไอริ
อ๋อก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะคุณเข็มก็สบายสบายอ่า
ไม่ไม่เยอะค่ะ นิดนิดนึงใช่ นิดหน่อยนิดหน่อย
ค่ะ บ้านหรือสวนสัตว์คะเนี่ย เนื่องจากว่าในแวดวงไอดอลนะคะ ก็มีผู้ที่นิยมเลี้ยงแมวกันมากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจึงจะพาท่านผู้ชมนะคะ มารู้จักกับแมวของเราไอดอลที่น่ารักไม่แพ้กับเจ้าของกันค่ะ เริ่มที่คนแรกนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ น้องไมฮ HatoBito นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในทาสแมวเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเลี้ยงแมวไว้ถึง เก้า ตัวด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็สำหรับตัวที่ออกสื่อใน ไอ จี ที วี ของน้องไมค์มากกว่าเพื่อนๆนะคะ ก็คือทองแพเจ้าแมวสีส้มสุดน่ารักนั่นเอง
ค่ะก็มากันต่อที่ทาง บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ ก็มีทาสแมวหลายคนเหมือนกันค่ะ แต่แน่นอนว่าน้องแมวที่เป็นที่รู้จักจะต้องไม่พ้นร็อกกี้ของมินมินแน่นอนค่ะ นอกจากร็อกกี้มินมินแล้วเนี่ย ก็ยังมีเจ้าซูซี่อีกตัวด้วยนะคะ มากันต่อที่สมาชิกอีกหนึ่งคนค่ะ นั่นก็คือน้องจ๋า บี เอ็น เค สี่สิบแปด นั่นเองนะคะ ก็มีเจ้าน้องมิมิเนาะ เป็นเจ้าแมวสีเทาน่ารักที่เหมือนเจ้าของที่เก่งที่สุดในโลกเช่นกันค่ะ
มาที่น้องแมวตัวต่อไปค่ะ ตะแง้วแมวของ Spam Fever น้องแมวจากเชียงใหม่ที่ผลัดมาคอสเพลย์ให้เห็นอยู่เรื่อยๆตามอินสตาแกรมค่ะ และน้องแมวน่ารักขยี้ใจตัวสุดท้ายคือน้องชีสเค้กของคุณบิวซูโมโมะ เป็นน้องแมวสีขาวขนปุยน่ารักสำหรับใครที่ชอบทั้งไอดอลแล้วก็แมว ห้ามพลาดติดตามไอดอลเหล่านี้ไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ข่าวถัดมาค่ะมิยาวากิซากุระประกาศจบการศึกษาจาก เอช เค ที สี่สิบแปด มากันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ ถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความตกใจให้แก่วงการไอดอลในหลายๆประเทศเลยทีเดียว
ค่ะก็มิยาวากิซากุระนะคะกว่า สิบ ปี ในฐานะสมาชิกของ เอช เค ที สี่สิบแปด ได้ประกาศจบการศึกษาแล้วหลังจากที่เธอได้ทำหน้าที่สมาชิกของ ไอ ซี วัน จากรายการ Produce สี่สิบแปด กว่า สอง ปีสำหรับผู้ที่ติดตาม อ่า สี่สิบแปด กรุ๊ปเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากที่จะไม่รู้จักซากุระนะคะ เธอเป็นสาวน้อยที่เข้าสู่ อ่า สี่สิบแปด กรุ๊ปเนี่ยตั้งแต่วัย สิบสาม ปีเลยทีเดียวเป็นหนึ่งในสมาชิกอันดับต้นๆเลยนะคะ ก็สำหรับ World Senbutsu นะคะ ซิงเกิลที่ ห้าสิบสาม ของทาง เอ เค บี เนี่ย เธอได้เป็นถึงอันดับที่สองนะคะ รองจากมัตสึจูรินะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นราชินีไอดอลจาก เอส เค อี สี่สิบแปด เท่านั้นเองค่ะ หนทางต่อจากนี้ของ ของซากุระนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยแน่นอนแต่อย่างใดว่ามีเพียงแต่ข่าวลือว่ากำลังมีการพูดคุยถึงกับการย้ายสังกัดไปค่ายยักษ์ใหญ่ของเกาหลีนั่นเองค่ะ
ข่าวถัดมาค่ะ ต้องรอด โครงการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เปิดรับสมัครอาสาและรับบริจาคอาหารหรือสมทบทุนค่ะ ต้องรอด Up for Thailand โครงการสื่อสารให้ข้อมูลและช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ประกาศขอรับอาสาสมัครและรับบริจาคอาหารหรือทุนทรัพย์สำหรับจัดวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่จำเป็นค่ะ
ค่ะก็ซึ่งตอนนี้ทางโครงการนะคะกำลังต้องการอาสาสมัครผู้ช่วยฝ่ายคลังค่ะ ที่ร่างกายแข็งแรงยกของหนักได้ เพื่อผนึกกำลังร่วมกับนัชชี่อากิระคุโระค่ะ ที่ตอนนี้ได้กลายร่างเป็นชายบึกบึนกำยำแบกของช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอยู่นั่นเองค่ะ ทาง HatoBito Breaking News ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกท่าน รวมถึงผู้ใจบุญทุกท่าน อาสาสมัครและนัชชี่ด้วยนะคะ
ข่าวถัดมาค่ะ กำแพงประหลาด ผุดปกคลุมรอบตัวนักศึกษาแพทย์ เป็นภาพนักศึกษาสาวโดนกำแพงประหลาดพืชสีเขียวผุดขึ้นครอบคลุม
แถลงการจากคณะรักความสุข Open World ดิฉันทราย HatoBito และ
ดิฉันพาย HatoBito ในฐานะ Double Center เพลงรองลำดับที่ หนึ่ง Open World พวกเราขอประกาศวาระฉุกเฉิน เพลง Open World จากเดิมที่จะมีกำหนดการปล่อยอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
แต่ว่าตอนนี้เพลงของเราพร้อมให้ทุกท่านได้รับชมแล้วค่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้พวกเราไม่สามารถออกไปถ่ายมิวสิกวิดีโอได้ ทาง HatoBito เลยทำ Lyrics วิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ มิวสิกวิดีโอจะออกมาหลังจากนี้แน่นอนค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอกันนะคะ พวกเราขอความร่วมมือในการไม่แคปหรือว่าไม่แชร์วิดีโอหลังจากนี้ค่ะ เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสอง หรือวันพรุ่งนี้ พวกเราจะปล่อย Lyrics วิดีโอตัวเต็มออกมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะ อยากขอความร่วมมือให้แชร์ในวันพรุ่งนี้มากกว่าค่ะ
รบกวนด้วยนะคะ เชิญรับชม Lyrics วิดีโอของเราได้ในขณะนี้เลยค่ะ
ชาดาดีดานานานาขอกางปีกแม้ไม่รู้ไปไหน ลมพาพัดลอยไป ปล่อยใจล่องลอยในอากาศ เอาฉันชุ่มช่ำนะ
ขออภัยสัญญาณแทรกค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้พวกเราได้ดึงสัญญาณกลับมาได้แล้วค่ะ มาต่อกันดีกว่านะคะ โดยนักศึกษาคนดังกล่าวได้แจ้งว่ากำลังเดินเล่นอยู่ที่สวนหลังบ้านขนาดสิบไร่ จู่ๆกำแพงพืชก็โผล่ขึ้นจากใต้ดินค่ะ
โอ้ค่ะ ซึ่งทาง HatoBito Breaking News เนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ถือสายอยู่กับน้องที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องกันดีกว่าว่าน้องได้รู้สึกยังไงบ้าง คุณน้องคะ ในเหตุการณ์นี้เนี่ย คุณน้องอารู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนกำแพงประหลาดผุดขึ้นมา หนูตกใจกลัวมากเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะออกมาไม่ได้แล้วอ่ะ
อื
แต่สุดท้ายอ่ะ
ม
หนูจึงใช้ความสวยของตัวเองเนี่ยแหวกกำแพงออกมาเลยค่ะ <laughs>
อืม เป็นวิธีการเอาตัวรอดที่เรียกได้ว่าน่าประทับใจอยู่ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันไอริและ
เข็มขอลาไปก่อนพบกับ HatoBito Breaking News รายการข่าวสั้นอัปเดตวงการไอดอลได้ทุกวันศุกร์แน่ๆ แต่เวลาไม่แน่ไม่นอนขึ้นอยู่กับว่าทราย HatoBito จะตัดเสร็จกี่โมงนั่นเองค่ะ แล้วพบกันวันศุกร์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดี